เออตรงค่อย
ตรงเยอะ <laughs> อ่าปะได้ปลาเนี้ยนะคือได้หลายแท้นะ
ปลาปลาข้อมง
อ่าตัวเบิ่งดูค่ะ
หลายอยู่
อื
หลายพอสมควรอยู่
ม ดู
โอ้
สนิทเลย มีปลาได้นะฮะไอ้
มันเต็งวะมันบ่เป็นหัวเต็งไว้สิได้นี่
มันนี่กับปลาเพื่อนพี่น้อย
อ๋อ เต็งไว้สักคอไปกับมัก
อืม เอามากันได้เนาะ
เจ้าบ่มา
<laughs> น้องดาวบอกมักปลาคอ สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะพบเจอกันมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อเนาะบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเนาะฟ้าหลังฝน หลังจากที่ว่าฝนตกมื้อเช้านี้ก็บ่ได้ไปเลยเนาะก็อยู่กับน้องอลิซ่าคือเก่าสองมื้อแล้วสบายดีป้าลุงนะลูก ตุ้ยตุ้ยตุ้ยยังเบิ่งคักแท้นะฮะ
กินในปากเลย
เบิ่งคักแท้ดีอันนี้บ่ลูกอืม อืมอยู่กับน้องอลิซ่าคือเก่าบ่ลูก ห้าเดือนกว่าแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นสาวหัวโลนบ่ ฮะเป็นสาวหัวโลนบ่หึไท ไท วันนี้พอตากับไปยามโต้งเพื่อนพี่น้องเนาะ ไทกินยะนะ ฮะกินยะนะ บ่กินยะนะไทเฮ้ยกินยังเอ้าเมียนะ ฮะ ไผก็ว่าผู้ชายเพื่อนพี่น้องเนาะ โอ้ใช่ ใช่ หึ อ้าวจากมุกดาก็หาเฮ็ดเวียกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะ กินแต่มือแท้บัดนี้ฮะใช่ กินแต่มือได้ดิใช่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 โห เอ้ากินเบื้องนั้นก็มาใส่เบื้องนี้ต่อบาดนี่บ่ได้สดหยัง กินแต่มือแท้นี่พุ่นน่ะ เบิ่งปลาลุงดูพุ่นน่ะ ใช่ใช่ อ่าเห็นแต่ตาแฮะนี่บอกเห็นแต่ตาแท้อ่าน แม่บอกอยู่อย่ากินแม่บอกนะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ผู้สบายดีป้าลุง อ่ะตัดภาพมาทางนี้กับแม่ลุงอ่อนเพื่อนพี่น้องเลย
สบายดีอ่ะสบายดีเด้อี
สบายด สบายดีป้าลุงเนวินวิน
สบายดีเด้อสบายดีป้าลูกเด้อ
เอวิน
ไปไว้
เอวินคนโก้ <laughs> อ๋อสบายดี
อ่ายังไม่ได้สนหยังเลย สบายดีไว้เดี๋ยวนี้สบายดีไว้
ทุยาทุยาอะทุยาทุยาเฮ้ย
ดูยาไว้ ดูยา
ทุยา
ไว้ไว้
เฮ้ย
ดูไว้
โอ้ยบอกให้ทุบ่ได้บอกให้เต้น <laughs> เอ้ยนี่ก็ลานเพื่อนพี่น้องเนาะ
ดูจ้าไว้
ลูกน้องบ่ทา
ดูจ้า
ใช่ ใช่ใช่
ไว้
ใช่อ๋อ
ดินบุ่มบุ่มเลย
เต้นคักแท้เลยนะอ๋อฮะเต้นคักแท้นะอ๋อผู้ม่วนบ่ บักหลาม่วนบ่ ใช่นะผู้
โอ้ย นำเพศได้นี่เนาะบุ่มบุ่มโดน
อืม เฮ้ย
เอาไว้
อ๋อตะ
เฮ้ย
เป็นลำซิ่งก่อนนะ
เฮ้ย
ผู้ว่าลำซิ่ง
อู้
<laughs> เป็นผู้ว่าหมอลำซิ่งก่อนนะอ้าวเจ้าวังเฮ็ดอันนี้บ่เฮา
อู้ยังไงเนี่ย พ่อทะเลเฮ็ดอันนี้
เออว่าเอวินคนโก้นี่
พ่อทะเลเฮ็ดอันนี้
อืมเฮ็ดผู้เอ้า
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
อืม
พ่อทะเลเฮ็ด
<laughs> บ่ได้ไปยามโต่งบ่ฮะ บ่ ไปยามโต่งน้ำลุงทาไป <laughs> ทางบ่ทาเพิ่นไปนางโต่งเพิ่นพี่น้องเนาะไปกับระบ่าวเพิ่น ก็บ่มีโต่งดอกไปยามโต่งเพิ่น
เอาเฮ้ย
<laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ
เอาเว้ย
เฮ้ย
ตดใส่ปลาลุงเนี่ยบ่
โอ้
เอามา
เออตดใส่ปลาลุงบ่น่ะ
ตายบาทนี่มียังไงนี่
บ่
ตดใส่ฮอดปลาลุงบาทนี่
ตายดิอันนี้มีหยังอันนี้ บ่เอ้า อ่า
หืม ตดปลาลุงอีกอ่ะนี่
ค่ะก็ อ่าตะ
เมื่อยได้แล้วเมื่อยแล้วพักก่อนนะ พักก่อนพักก่อน
เสียเกาะกายสิทธิ์ว่ะนะ เออเออ
เน่เน่เน่ อุ้ย
เออ
แมวบุแพ้ได้นี่
เฮงม่วนอันนี้เนาะเออดินเฮงม่วนบ่ฮ่าเอ้ยห่าวแท้เฮ้ยอันนี้
เอาดม
บ่ ห่าวแท้อันนี้ เออว่าเอวินคนโก้นี่จักเดือนได้นี่ฮะเจ็ดเดือนจักมือเลย
เจ็ดเดือนแล้วค่ะเจ็ดเดือนกับสามมื้อ
อ่าเป็นผู้บ่าวได้ได้ลูก บักหล่าเป็นผู้บ่าวได้ได้อันนี้ บ่แม่นน้อยๆนี่แหละ
อืม
แม่นเนาะใช่สาวดาวสาวดาวไปใช้สาวดาวนะฮะ
อืม ยังบ่แพ้เลย ไหน
อ๋อ
สเราเฮ็ดกินจ้ะ
ส สาวดาวเพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นพี่น้องเนาะทางน้องดาวเพิ่น
สเราเฮ็ดกินจ้ะ
อืมฮึ เฮ้ย ฮ่า
เฮ้ย
ใช่
เอ้า
ฮ่า
โอ้ยเมื่อยแล้วบ่ไหวแล้วเอานั่งเนี่ย นั่งนี่เด้อ อืม
มื้อนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมื้อนี้เพิ่นพี่น้อง ใช่หำ เฮ้ย อ้าผู้
โอ้ย อันนี้บ่
คักบ่คักบ่ เฮ้ย อืมอ่ะกินกินบัดนี้ใครกิน
กินบ่
ใครกิน
กินบ่ฮะ กินบ่
ใครกิน เฮ้ย
กินบ่
เจ็ด ใคร ฮะ
ฮะใส่ให้มากินบ่
ใครกิน ใครกินใครกิน
กินบ่
อืม ใช่ใช่ อืม
กลุ่มบ่
ใช่ อันนี้ได้จ้ะยังอันนี้ฮะ
ดู เอาเบิ่งให้เบิ่งให้อยู่
เฮ็ดยังอันนี้ฮะอีชะ อีชะเอ้ยพุ่นนะเบิกปลาลุงพุ่นนะลูก
ตดเหม็นขนาดนั้น
ใช่ อืม เบิ่งยังนี่นี่ฮะเบิ่งยังนี่นี่ฮะใช่
แม่สะเราให้กินให้กินนะ
ใช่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  ใช่ใช่ โอ้อาตะ ผู้บางคนก็โอ้สามกเอาลูกนอนตะแคงแน่ว่าซั่นเนาะหัวแบนหมดแล้ว <laughs> เอาบ่ทันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แบนเนาะ ตัดผ้ามาทางนี้แห้งแบนคัก <laughs> หัวงามพึ่งมึงเหรอ
ยังไง ยังไงกูเอื้อยอัน พอดีแห้งครัวเอื้อยพุ่น
เออ เอ
อู้
อ เอฟซี
อู้
เป็นห่วงหัวได้หาหาม
ตรงนี้หัวนะเต้
เออเป็นผู้บายหัวงามพึ่งบึ้งอยู่
อู้
<laughs> หัวเป็นเอกลักษณ์เลยว่ะ
อู้ ยังบัดนี่
บริษัทเดียวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะทั้งเอื้อยทั้งน้อง <laughs> หัวงาม
มานั่งลงไหม
อืม อันนี้เพิ่นนั่งได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หัวงามบ่
ทางนี้ก็หัวงามอันนี้ตาก็ใหญ่
หัวทัดหัวงามบ่นี่
อันนี้บ่เป็นสาวแหล่บ้านนาบ่นี่ฮะบ่บริษัทสาวแหล่บ้านนาบ่นี่ฮะแม่นบ่
นี่เบิ่ง
โอ้สาวแหล่บ้านนา <laughs> ใส่ ใส่ใส่กินแต่มืออันนี้บ่ลูก ก็กินแต่มือแท้นี่ฮะ เบิ่งอีดีเบิ่งอีดีผู้ใส่ สบายดีเด้อทั้งพอทา อ๋อมาแต่ไสอะนะ
มาไป ยามตู้
อ๋อตรงจ้ะบ่
เออตู้ค่อย
ตรงจ้ะ <laughs> อ่าปะได้ปลาเนี้ยนะคือได้หลายแท้นะ
ปลาปลาข้อสมง
อ่าตัวเบิ่งดูฮะ
หลายอยู่
อื
หลายพอสมควรอยู่
ม โดยเบิ่งดูอ่าผู้
โอ้เมื่อยสมุกเลย
บ่าวถาเพิ่นไปนั่งตรงแต่เช้าผู้เนาะ ตรงทางระบ้าวเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะเปิดภาพมาเลยสบายดีน้องดาว
สบายดี
ปลาโดย
สบายดีเด้อ เสื้อสีหน่อยเลือกปลาสมุกเลย
ได้บ่ มีปลาแน่นี่
ปลา
ปลาปลาดุก
อืม
ปลาสนิท โอ้
สนิทเลยมีปลาได้นะฮะไอ้
มันเต็งวะมันบ่เป็นว่าเต็งไว้สิได้นี่
อันนี้กับปลาเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เต็งไว้สิได้น่ะ เต็งปลาได้นี่
ปลาดุกบ่ เอา เอาไปเต็ง อันนี้เต็ง
เอาเอาเขียงเนาะเอาเขียง
แม่
เขียงใหญ่
เด้เด้เด้เขียงหน่อย ทางมาทาเพิ่นมาแต่นางโตน้องมันเฮียเด้
อืม เอา เอาหมอนี่
มันก็ล้ม
ในส่วนมันครบนี่เนาะขางพี่เนาะ
กบบ่ต้องปิดมันก็ได้ขังไว้ไปซั่นเลยป้าซั่น
ดม
เออซั่นก็ได้
อืมกบสิ
อืม
มันเต้นออกมาเดียวเด้อ
มีตัวตายนำก็มีเนาะ ปลาดุกตายแล้วบ่ปลาดุก ยัง อืมระวังเงียงมันตับใส่มือได้น้องดาว
บ่เพิ่นนั่นนะ
ฮะ
อันหักนะ
หักแล้ว
มันมืนนะจับบ่ได้เลยมันหักแล้ว
บ่มีต้อนมีลีเพื่อนพี่น้องเนาะอาศัยกินน้ำญาติพี่น้อง
น้ำเพิ่น
เพิ่นเอามาให้ผู้เล็กผู้น้อย ผู้น้อยผู้ใหญ่
อันนี้ก็
กะลายอีกมัน
อันนี้ก็บ่ถาไป ไป เนาะไปนั่งโต๊ะน้ำเพิ่น แต่จะเช้า
อืม ไปแต่เช้าหากะมาเนาะจนฮอดบ่าย
อืม มักนมบ่น่ะ
บ่อบมือเจ้าของ
อืม
อ่ะบ่าวทาเจ้าเลือกซอยน้องนี่เด้อเพราะว่าอันนี้ข่อยอันน่ะเดี๋ยวข่อยคาดคนน้อยอยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วให้บ่าวทาเพิ่นเลือกซอย
มันป่านี่ก็ไม่เงียง เอิ้นป่ายังไง
ปลาสะแงง
อันยัง
ปิ่งกระตูน
อืมอืม
บ่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อผมพี่น้องเอ้ยแกเสือ
แม่นอยากโชว์ซิกแพคก็
เนาะฮ้อนสามุกเอ้ย
แม่นซิกแพคซิกแพคหรือซิกพุงเลย
บ่ โจะมันเสือเปียก
เสียเปียอ๋อตะ
แกเสือมัน
ผู้สาวตายเป็นแถว เฮ็ดขี้พูด <laughs>
จะเรียกปลา
อ่ะแซวเล่นเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อเนาะ
ปลาไว้
ตายไปเลยเนาะ
เอาไว้มียังไงนะลูก เออไปอมมือเจ้าของอันนี้
อืมมันบ่
อืม ปลาขาวมุนน้อยเนาะบ้านเฮากะ โอ้ปลาคอบ้านน้องดาว
ปลาคอใหญ่
บ่บ่ทามพี่น้องฝั่งไทยเฮาเอิ้นเป็นหยังก็
ปลาช่อนบ่
ปลาปลาช่อน
ช็อตเหรอ อื
ปลาคอไปกับมัก
ม เอามากันได้เนาะ
อืม
เจ้าบ่มัก
<laughs> น้องดาวบ่มักปลาคอ
เอามากินบ่แซ่บ
เออแซ่บได้ปลาคอใหญ่เนาะ อืมปลารสก็มีเนาะ แต่พี่น้องฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นปลาหยังเพิ่นพี่น้องเนาะ
เอ้า มันคือกินกันนั่นเองเนี่ยวัน
ตัวนี้ โอ้ ปลากินปลาวะ อืมได้หลายเติบเนาะเพิ่นก็ให้หลายเติบเนาะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเช็ดเมนูหยัง
อันนี้ปลาซิวบ่
อืม
อืม
แม่น
เก็บ
บ่ซิว
เก็บออกต่างหากเก็บไว้อุปลาซิว
แม่นแม่น
บ่ซิวไง
เดี๋ยวอูเอาบ่น้องดาวเฮ็ดกินจังซั่นนะติดไผเฮ็ดหยัง
ปิ้งพร้อม
อืม โอ้เดี๋ยวอูเอาใส่ผักกะแยงตำใส่นั่นน่ะแซ่บจะไปอีต่ออีตัว เฮ็ดเราเดี๋ยวเอ้ยสิเฮ็ดดอก
เดี๋ยวเลือกให้ได้สะ
เออ
จะเห็นว่าแซ่บถึกใจได้อเนาะ
อืม
<laughs> บ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้อเฮ้ยเนาะ
เฮ็ดเป็นบด
<laughs> เอาแบบเดลี่บ่ถึงงอได้นะ
เอาแต่ปลาใหญ่เด้อปลาซิวเอามัน
อืม
อืม
ปลาซิวไง
ปลาซิวก็ตัวใหญ่เนาะแบบนางโตงน้ำหลายบ่ว่าท่า
เอามา
น้ำเครื่องพัง
ปลาตัวหลายเติบอยู่เนาะ
พอแล้ว
เป็นเป็นพ่อเฒ่าของน้าบ่าวบ่
อืม เพิ่นชวน
อืมเพิ่น
เพิ่นเมียเพิ่นบอกว่า อ้าวไปทางโตบ่ได้ไปทางไหนบ่
พอดีว่าทางพ่อตู้เพิ่นอันนั้นเนาะเพิ่นผู้เดียวเนี่ยเนาะ
อืม ทางบ่าวถาก็ได้บอก
นี่ลงมาเลยปลาซิว
บ่าวถาก็ได้บอกว่าบ่ได้ไปทางใดก็ได้ บ่ได้กินบ่ะ
อืม
บ่ได้มุกนำเพิ่น
เพิ่นก็ให้หลายอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม
บ่ได้
มันปิ้งปลานี่เฮาก็ปิ้งเอาจั่งแซ่บปลานี่เฮาแบบปลาบ้านๆเฮาธรรมชาติเฮานี่แซ่บได้
ปิ้งทาปลาปลาล่าบ่มัน
<laughs> แซ่บได้
รับมาคิดเนาะ
อืม น้องดาวปิ้งปลานี่แฮ่งแซ่บน้องดาว <laughs> สูตรน้องดาวปิ้งปลาใส่ปลาร้า
แต่ว่าถ้ากินน้ำบ่ได้
<laughs>
<laughs> ใส่บักเผ็ด
เอาทายกินเผ็ดบ่ได้นะ
ฮะ เออเออแล้วสิลงไปเอา
ปลาซิวก็ตัวใหญ่เนาะ พี่น้องนะ
อืม
มื้อเช้านี้ก็เลือกไปอันนาของอันเดียวเพิ่นเอามาให้เนาะ
เพิ่นมาให้บ่
แม่ก็ได้ปลาซิวสองถ้วย แล้วก็กับปลาดุกปลาคอแน่ก็พอได้กินอยู่เว้ยพี่น้องเนาะ บ่มีโตงมีต้อนหากะญาติพี่น้องเพิ่นแบ่งให้เนาะ
ก็ฝนตก ฝนตกแห้งเนาะตอนนี้เนาะ
พอเมื่อคืนนี่ป๊าดโตเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเปียกยันฮอดบ่นอน
เอา
อืม
พอฝนสาดเข้าเพื่อนพี่น้องเนาะประมาณกลางเปียกจนเบิด
ปลา
ตื่นขึ้นมาคิดว่าน้ำเอตกใส่
อันนี้ปลาซิวบน
บ่แม่น
อุแล้วเนาะ
อุโดดอืม
ปลาซิว ปลาซิวใหญ่
ปลาซิวใหญ่อ๋อ อืมอันนั้นปลายังดามาเบิ่งดูในถ้วย
อะไร
ในถ้วยนะเบิ่งดูผู้ตัวน่ะ
อืม
ปลาขะแยงว่าบ้านเฮาอันนี้ก็อุแซ่บได้นี่
ปลาขะแยง
อืมชุดน้ำปลาเนี่ยสมุก
โอ้บอกปลาโลกนี่ก็
แม่น อันนี้แซ่บได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ปลาชะแงงนี่เนาะ
แล้วแต่ เลือกไว้ อืม
ปลาซิวหลายเลย
แซ่บได้ตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง
เลือกที่นั่นไปเฮ็ด
อยู่ในโอ้อันนี้ปลาซิว
เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดดอกเลือกไว้เลย
ลายตัวอยู่เลย
อืมอืมอันนั้นเอามาอุ โอ้ กิน อาหารบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเนาะกา
กินปลานะ
เฉพาะช่วงนี้มันก็โอเคอยู่เนาะอ่าตกถึงยามฝนพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮากินบ่ว่าจะเป็นปูปลาหน้าน้ำเป็นกบเป็นเขียดเนาะเฮาก็พอได้การในเยือง
ก็พอได้กินปลาเนาะ
บัดนี้ตกมายามแลงโอ้หาหยังบ่เป็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเนาะของหน้าเราก็สิประมาณนี้แหละสมุกเอ้ย
ของอยู่ของกินก็คือๆเนี่ยเนาะ
อืม
พอบ่ได้ซื้อ โอ้ ได้หลายโอ้เพิ่นก็ให้หลายเติบเด้เนาะ
ซื้อปลาดุกก็อยู่ในตัวนี้บ่
อืม ปลาคอได้อยู่บ่อ้าย
ได้อยู่
ปลาบ่แม่นปลาดุกหั้นน่ะได้อยู่บ่ปลาดุก
ลุกมาได้อยู่
แม่น อืม
ปลาบ่รู้
ปลุกก็ได้หลายเติบ
อืม
ปั่นกันสามคน
ว่าแล้วอันผู้เจ้าเพิ่นก็อันนั้นแหละเนาะเพิ่นก็มันหลายเพิ่นก็เอาไว้ขายนำพ่อแม่พี่น้องเนาะขายมื้อตลาดนัด
แม่น
มันมีปลาอย่างเดียววันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
ปลาเอาปลาอีหยังวะ
ปลาอิปลาหยังบ่ตาปลาซบแหลมบ่
หัวแหลมๆเลย
จักยังไง
<laughs> ปลาซบแหลมบ่
จะห้องซื้อยังไง
หัวแหลมๆก็ปลาซิวก็บ่แม่น
อืม
ปลาปลารถแล้วก็บ่แม่น
อืม
กลายพันธุ์บ่
ไก่พันธุ์ <laughs>
เออสิเบิดแล้วเมื่อยก็ไปพักเลิกนี่เดี๋ยวสิเลิกเอง
กว่า
อืม
<laughs> แต่ก็ว่าก็บ่ล่ะ
ไปไปพักผ่อนก่อนมาเลย
เลย
นะ
ฉันพอทาฟ้าไปอาบน้ำแล้วเอาไปตู้แล้วก็เอาหัวสิงไคมาได้เด้อในสวนนะ
อืม
มาแล้วพอมาเอาคนน้อยเดี๋ยวสิเฮ็ดเฮ็ดแต่งข้าว เฮ็ดกับข้าว อืมหลายเติบเนาะ แต่ว่ามันมันตายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ลงเลยไปจับปลานี่ใส่นี่เลย
อืม อ่ะ ปลารสกะลาเนาะป้าเฮ็ดแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลารสเนาะคิดเห็นแต่ข้าวยังน้อยนะ
บิวตี้
ถือไปกินห้องเรียนได้นี่ปลารสนี่
อืมแม่นตากแห้งเนาะ แม่น้องเอวินนี่ย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านปลารสพะนะ
มันคือปิงคนนะ
ตัวนี้แหละนี่เมนูแซ่บเฮา
อุ้ใส่กันกับ
แม่น อืมตัวนี้ปลาซิวแม่นอยู่บ่ปลาซิวนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะตัวยังใหญ่แท้นี่ ปลาตัว
เดี๋ยวไปข้างอันนั้นกันแล้วกัน
ตัวบัก ตัวบักเยอะเลย อืม อ่ะเฮ้ย เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ เฮ็ดหนังบ่ เว้าซื่อๆก็บ่ได้บ่นี่ฮะ ใส่เด้อ นี่ซะ เฮ็ดหนังนี นี่ฮะ อืม อืมใช่ เฮ้ยเฮือนังนี่นี่เอาเฮ้ยยันแม่บักแห้งอันนี้บ่ลูกเอ้ามันเนอะเอ้าห่าวแท้นี่ฮะ บ่ ห่าวแท้ดิอันนี้บ่ <laughs> ห่าวแท้บ่ อารมณ์ดีแท้เจ้านี่หึ ใช่ดิ เฮ้ยจะจึงดึงแน่นี่หึ เอ้ย อารมณ์ดีแท้ดีนี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ เฮ้ย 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 เฮ้ยนอนถ่าเด้อแม่เฮ็ดกับข้าวกันเด้อแม่เฮ็ดกินกันเด้อ อืมอย่าดื้อเด้อลูกเด้ออย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อใช่ ฮะใช่ใช่ลูกฮึฮึ ฮึเฮ้ย อูลูกก็ได้เออ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ดิ อ่ะใช่ดิอันนี้ ฮึ เฮ้ย ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเนาะเฮ้ยช่างดี อ่ะช่างดี เอ้า เจ็บบ่เจ็บบ่ ฮะ บ่เจ็บบ่ ฮะบ่เจ็บบ่ ฮะใช่ ใช่ เฮ้ยแม่หัวงามบ่แล้ว อ้าว อ่ะโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้มื้อนี้เนาะก็บ่ได้ไปทางไหนก็ขอมขอบใจ เอฟ ซี บัดทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมรับฟัง เอาสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกลากะลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี